เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ต้องถ่ายวันสุดท้าย พอเราถ่ายเสร็จใช่ปะ วันต่อมาเราก็ บิน พอบินเสร็จวันต่อมาเราก็ต้อง ไปทำงาน ที่ยูเนียนมอลล์ ผมบอกเลยว่า มาราธอนสุดๆ ขอบคุณครับทุกคน พี่มาแล้ว พี่เบนมาอีก นะฮะ ไม่มีใครถามอะไรเลยอะฮะ เจ็บไหมวันนี้ ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะ ตอนที่ล้มอะ มันไปโดนประตูอะ เก็ตปะ มันเป็นประตูเหล็กเว้ย พอมันล้มไปโดนประตูเหล็กอะ มันเลยไม่เจ็บ มัน เพราะว่าประตูเหล็กมันไม่ได้แบบตั้งอย่างนี้เลยไง มันแบบ มันก็มีเอียงบ้าง มันรับแรงกระแทกผม ถ้าสมมติไม่มีประตูเหล็กอะ ผมอาจจะเซเซเซแล้วก็ลงนอนอย่างนี้เลยก็ได้ ใช่ ใช่ครับ เท่ไหมฮะ ผมใส่ตุ้มหู แบบนี้ถ่ายด้วย วันนี้ไม่เจ็บครับ ไม่เจ็บแต่ว่าเหนื่อย ครับ ขอพิกัดต่างหูหน่อยฮะ โอ้ยอันนี้ผมไปเดินตลาดมาแล้ว ได้มา เท่ไหม แต่ผมชอบนะ ตุ้มหูนี้ แล้วผมกลับมาผมน็อกนะทุกคน ตอนแรกผมคิดว่าแบบ คนเรามันควรงีบแค่ประมาณแบบ กี่นาทีนะ คนเรามันควรงีบไม่เกิน15นาทีใช่ปะ มันผมตื่น เหมือนพอผมตั้งนาฬิกาปลุกไว้15นาทีอย่างเงี้ย เหมือนร่างกายมันตื่นมาปิดเองแล้วนอนต่อ ปิดเองแล้วนอนต่ออย่างเงี้ย แล้วลูปอย่างเงี้ยจนถึงตอนเนี้ย ใช่ครับ สร้อยสวยมาก ใช่ไหม ไปเดินตลาดคนเดิน เอ๊ะ ไม่ใช่คนเดินดิ โต๊ะลุงมาก็เลยได้สร้อยกับตุ้มหูเนี่ยฮะ จริงตุ้มหูมันมีสองข้าง แต่ว่า พ่อผมบอกว่าใส่ข้างเดียวเท่กว่า ได้พักผ่อนไหม ก็ ถามว่าได้พักผ่อนไหมอะฮะ ประมาณแบบ18ตั้งแต่วันที่18อะ เป็นต้นมา ผมรู้สึกว่า ผมได้พักผ่อนนะ แต่มันเป็นแบบ การพักผ่อนระยะสั้นอะคือปกติผมจะเป็นคนแบบ นอน เที่ยงคืนใช่ไหมตื่นประมาณแบบ9 โมง 10 โมงเนี่ย บอกให้ทุกคนไปฟังเพลง cover กูหน่อย by บอนาดนนะ อย่าลืมไปฟังนะครับ เพลงพิงกำแพง by บอนาดนนะฮะ เดี๋ยวผมเปิดให้ฟัง ทุกคนจะได้ไม่ต้องเข้าไปฟังให้ฟังพร้อมผม เฮ้ยพี่ออมปะนี่ ง่วงครับพี่ <laughs> คนมันเหนื่อยอะพี่ คือผมอะ ตั้งแต่วันที่18อะมันเป็นแบบการนอนที่แบบพักผ่อนแบบ เขาเรียกอะไรอะ ได้นอนแค่วันละแบบ6 ชั่วโมงอะไรเงี้ย สมมุติแบบตอนเที่ยงเราว่างอะไรเงี้ยเราก็ควรนอนอะเก็ตปะ อืม ใช่แบบทุกวันนี้แบบเวลาไหนว่างก็คือต้องเก็บเกี่ยวเวลานอนนะทุกคน อย่าลืมไปฟังนะครับ เพลงพิงกำแพง by บอนนาดน cover พี่ออมสวัสดีครับ เจ็บไหมอะฮะ ไม่เจ็บครับ ไม่เจ็บ ชิวๆ แล้วก็เหลือคิววันพรุ่งนี้ทั้งวันแล้วก็เสร็จละ ใช่ แล้วก็ บินไปทำงาน 27ก็ไว้เจอกันฮะ ถ้าจะเจอผมสภาพนี้แบบ บิ๊กบูม จะเป็นสภาพนี้ฮะ มีคนบอกเจาะหูใหม่เหรอ ไม่ครับ มันเป็นรูเดิมแต่ว่าเปลี่ยนตุ้มหูเฉยๆปกติผมจะเจาะห่วงสองข้างใช่ป่ะแต่ว่านี้แค่เปลี่ยนมาใส่แบบข้างเดียว พักผ่อนให้เพียงพอฮะ ก็น่าจะต้องเป็นพรุ่งนี้ ผมสบายมากฮะทุกคน โอ้ยพี่คนนี้เขาร้องเพราะเนี่ย แต่เสียดายหน้าตาดูเจ้าชู้ไปหน่อย จริงนะ พี่คนเนี้ย ครับ พี่แกแบบหน้าตาดูแบบเป็นไอ้หนุ่มเจ้าเล่ห์อะ เนี่ยใช่เลยเจ้าเล่ห์เลยถ้ามาทรงเนี้ย เฮ้ยผมเพิ่งเห็นพี่แบงค์กับพี่คิง มาดูวะเนี่ย สวัสดีครับ นายมันเท่โอ้ย แน่นอนอยู่แล้วฮะ ผม มีคนบอกว่าเจ้าชู้เหมือนบอบอแล้วฮะ บ้าปะ ดูหน้าก็รู้แล้วว่าใครเจ้าเล่ห์กว่ากัน โห เลียปากยังเจ้าชู้อ่ะเขาเลียปากอย่างเงี้ยทุกคนครับ นี่คนเจ้าชู้เขาทำกันเลียปากเงี้ย เฮ้ย ไอ้หนุ่มนี่ บิ๊กบอสสวัสดีเพื่อน บอบอ cover บ้างสิ ได้นะ แต่ว่า ขอผ่านช่วงนี้ไปก่อนเขาเรียกว่าช่วงมรสุมชีวิต รอก่อนนะ27ไปได้ลายเซ็นไหม บิ๊กบอสถามเหรอ ไม่ให้ครับ ถ้าสมมติ บิ๊กบอสมาขอลายเซ็นผมไม่ให้ฮะ บอลนาดลเรคคอร์ดว่าซ่าน <laughs> เขาเปลี่ยนชื่อช่องเหรอคนคนเนี้ย บอลนาดลเรคคอร์ดซะด้วย แล้วเจอที่ไหนอะเพิ่งมาฮะ เจออะไร ทำไมจะได้ลายเซ็นบิ๊กบูมฮะ ต้อง เอา ลาเต้ <laughs> โอ๊ยทำไมผมเป็นคนสมองช้าเลยอะเก็ตว่าแบบพอพักผ่อนไม่เพียงพอแล้วมันเป็นคนแบบสมองช้าแบบ อ๋อ อ๋อใช่ใช่ใช่ ถ้าอยากได้ลายเซ็นผมอะฮะไปเอา ลาเต้ ใช่ ลาเต้ไซรัป1ปั๊ม แต่เป็นลาเต้ร้อนนะ หรือไม่ก็เป็น ชาเขียวใส่วิปครีม ของไอ้นี่นะสตาร์บัค very good ทันไหมไม่ทันแล้วฮะจะไปแล้ว ขอคำคมแหลมๆหน่อยอะฮะ มีดอิโต้อะไรก็ว่าไปดิ สลิงอย่างงี้ก็ถือว่าคมอยู่นะ แป๊บนึงอะ หนูไล่อยู่นะแม่ เออ <laughs> แม่ผมเมื่อกี้แม่ผมทำหน้าอย่างเงี้ย ก่อน มันเบปากเบอย่างเงี้ย ใช่แม่ผมทำหน้าอย่างเงี้ยก่อนออกไปผมบอกผมไลฟ์อยู่นะแม่แม่ผมส่ง อะไรกันครับเนี่ย พี่รอนบอก ไปแล้วจะมีรูปคู่พี่อยู่ไหมมีครับมีแน่นอนฮะ รูปคู่มันต้องเป็นรูปคู่อยู่แล้วเพราะว่าถ้ามา100คนเนี่ย ถ้าในรูปมี100คนอ่ะมันจะกลายเป็นรูปคู่เก็ตปะ แต่ในรูปมี99คนเนี่ย อ่ะไม่ใช่รูปคู่ละ เก็ตไหมดังนั้นถ้าจะเข้างานอ่ะ รบกวนอ่ะเข้าให้มันแบบเป็นเลขคู่อ่ะเก็ตไหม เวลาถ่ายออกมามันจะเอ้ยรูปคู่บิ๊กบูม คือคู่หมดเลยคู่100คน ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงผมนะเพราะว่าแบบ มหาลัยอะเนาะ ก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละ ก็ต้องหนักนิดนึง แล้วแต่ช่วงครับ ช่วงที่แบบ เราแบบงานไม่เยอะมันก็มี ใช่ แต่ช่วงไหนแบบ งานเยอะๆก็จะสภาพนี้แหละ แต่งงานกันไหมฮะ แต่งงานกันไหมคะเหรอ ก็ เอาสินสอดมาฮะ หนักเท่าไหร่อะฮะตอนนี้น่าจะเหลือประมาณ51แล้วฮะน้ำหนัก ใช่ ไม่มีเวลาแบบออกกำลังกายเลยช่วงนี้ มากทมวันไหน เร็วๆนี้ <laughs> นี่ ผม มากทมวันไหนฮะก็ต้องไปก่อน27อยู่แล้วว่าพอ27มีงานอยู่ยูเนียนมอลล์ อาจจะไป27เช้าก็ได้นะทุกคน เฮ้ยหรือจะเป็น26เย็น ใครจะไปรู้ อย่าลืมนะครับทุกคน เอ้ย ดัน MV ให้ถึงล้านซีหนุ่มโอ้ยพี่บอลนี่เป็นผู้กำกับ MV เพลงเอาปากกามาเขียนนะฮะ เฮ้ย แป๊บนึงนะ เอาปากกามา เอา ปากกา อ๋อ เอาปากกามาวงฮะ พี่บอลเนี่ยเป็นคน ทำ MV เพลงเอาปากกามาวงนะฮะก็อย่าลืมไปดูเพลงเอาปากกามาวงนะให้มันถึงแสน แล้วก็เร็วๆนี้ก็จะมีไอ้นี่เขาเรียกว่าแบบเป็น VTR คือแบบ แนะนำแบบ ว่าแบบเอ้ยเรามาเรียนคณะ ศิลปกรรมศาสตร์เอกการแสดงมข.เนี่ยมันจะได้อะไรมั่งใช่เดี๋ยวทุกคนต้องไปรอดูใน VTR ใช่ VTR ก็จะมีผมเล่นนี่แหละ แต่ผมก็ไม่ใช่นักแสดงหลักคนเดียวนะมันจะมีนักแสดงหลัก5คน ใช่ ก็จะสลับซีนกันไปแบบแต่ละคนก็จะมีความฝันของตัวเองเงี้ยอย่างความฝันของผมเนี่ยที่เขาแบบ set story ให้มันจะเป็นเรื่องแบบ การเต้นอะไรเงี้ยก็เป็นพื้นฐานของเราอยู่ละ เฮ้ยพี่บูมมา <laughs> อะไรกันครับเนี่ยพี่บูมมาเด็กครับ พ่อไมโครเวฟมา แล้วแม่อะไมโครโฟนนี่หากันไป นิดนิดหน่อยหน่อยก็เอาฮะ ช่วงนี้ ได้ข่าวว่าเขินพี่เบล เหรอฮะ เขินก็ได้ เพราะว่า <laughs> ผมไม่มีแรงจะเถียงแล้วอะ เต้นเพลงเอาปากกามาวงให้ดูหน่อย ได้เลย <laughs> เหนื่อยอะ มาเล่นเกมตกหลุมรักกันไหม
มาเล่นเกมตกหลุมรักกันไหม
มา
มา
เริ่ม
เริ่ม ก็เป็นคำถามที่ยังสงสัยอะไรแบบนี้ที่เธอไม่เคยจะบอก และฉันก็ดูไม่ออก ตอบฉันได้ไหมที่คิดในใจกับฉันคนนี้ที่เธอไม่เคยจะบอก และฉันก็เดาไม่ออกเดาไม่ไหน อะไรที่พอจะทำให้เธอ นใจแอบอยากรู้ว่าตรงกับฉันบ้างหรือไม่ แค่แบบไหนอย่าให้ฉันต้องสงสัยจนนานเกินไป เธอช่วยตอบหน่อยได้ไหม เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวงส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรง ชอบที่เธอใจดีนะก็และชอบเอาใจทุกเรื่องตลอดแต่ถ้าให้ฉันเลือกข้อเดียวฉันคงเลือกไม่ลง ขอวงเธอทั้งตัวแล้วกัน I like everything about you.
ครับผม มีใครจะให้ทำอะไรอีกไหมฮะ มันหกเลยทุกคน โอ้ยนอ มันหกอ่ะ โอ้ยเศร้าอ่ะ ยังหาผ้ามาเช็ดนะเนี่ย บอกรัก ฟิว ถ้าจะให้บอกรักฟิวเนี่ย ต้องไปบอกอนาฮะ ถ้าบอกบิ๊กบูม บอกบิ๊กบูมไม่ได้ฮะ <laughs> ถ้าอยากให้ ก็เรียกอะไร อ๋อโอเค ถ้าอยากให้ บอกรักฟิลต้องไปบอกอานาครับ จะมาบอกบิ๊กบูมทำไมเอ้ย ใช่ไหม เดี๋ยวน้ำส้มขึ้นราคา อยากให้ไปนอนพัก ไม่ต้องห่วงฮะ วันนี้นอนไม่เกิน3 ทุ่มแน่นอน เพราะว่า จบไลฟ์ ที่ผมมาไลฟ์เพราะอะไรรู้ป่ะทุกคน <laughs> โอ้ยไม่อยากจะพูดเลย คือเขามาซ่อมท่อประปา แถวบ้านผมไว้แล้วน้ำผมอะไม่ไหลตั้งแต่แบบ บ่ายโมงอะคือผมกลับมาบ่ายโมงผมเหนื่อยมาก ผมอยากอาบน้ำมาก น้ำไม่ไหล ผมก็เลยแบบ เออ นอนไป ตื่นมาตอนนี้น้ำก็ยังไม่ไหล มันก็เลยเป็นเหตุผลว่า เอ้ยทำไมบิ๊กบูมว่างมาไลฟ์ That's why นั่นแหละ อยากให้บิ๊กบูมบอกรักอะฮะ ถ้าอยากให้บิ๊กบูมบอกรักเนี่ยต้องไปบอกใครเนี่ยทีเนี้ย อ่ะ คือถ้าใครแบบมีแบบ ห้องน้ำนะฮะ ผมก็อยากจะขอความกรุณานะฮะ ขอไปอาบน้ำ ที่บ้านของพวกคุณ สักครั้งหนึ่งก็จะเป็นบุญมากเลยฮะ เพราะผมเนี่ยอยากอาบน้ำมากมากเลย ใช่ ขอกำลังใจหน่อยฮะ สู้ๆครับ ถ้าสมมุติแบบเหนื่อยก็ขอให้สู้ๆครับ อ๋อให้กำลังใจครับ เปล่าไม่เราบอกตัวเอง <laughs> หยอกหยอก สู้ๆครับ มาเลย อ๋อ จริงๆแล้วอะ ช่างที่ซ่อม ประปาบ้านผมอะ เขาเป็นประธานบริษัท แล้วเขาเป็นเจ้าของบริษัทนี้ด้วย คุณไม่มีสิทธิ์ไปดูถูกเขา ท่าน CEO บริษัทครับ <laughs> อะไรกันครับเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวเราจะ role play นะแบบ อ๋อมาสมัครงานนะครับ ผลงานของคุณแค่เนี่ย จะทำงานที่นี่ไหวเหรอ เอาเป็นว่าผมไม่รับคุณดีกว่า ผมไม่ชอบแบบ คือผมไม่ชอบคุณอะ แล้วก็มาเลยอีกคนนึงอะ ท่านประธานบริษัทครับ มีคน ให้เข้าประชุมค่ะ ไอ้คนรับสมัครงานก็ตกใจแล้ว แล้วคนสมัครงานแบบ ใช่ครับ จริงๆผมเป็นประธานบริษัท นี่ เป็นไง <laughs> ผมครับ ผมคือประธานบริษัทครับ เดี๋ยวผมไปแล้วดีกว่าครับ ผมต้องไปกินข้าว อาบน้ำ นอน ไว้เจอกันครั้งหน้าครับ See you later.